เรามาตักเสิร์ฟกันนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาผัดขิงเครื่องในไก่นะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ จะมีเห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูดำ แล้วก็จะเป็นหอม ใครมีหอมหัวใหญ่ก็ใช้หอมหัวใหญ่นะคะ อันนี้พี่หอมใช้หอมแขกหัวใหญ่ นี่ก็จะเป็นต้นหอม จะเป็นเครื่องในไก่นะคะ เครื่องในไก่ก็จะมีตับ มีกึ๋น แล้วก็มีหัวใจ นี่ก็จะเป็นขิงนะคะ ก็จะมีน้ำตาล ซีอิ๊วขาว ก็จะมีเต้าเจี้ยวนะคะ จะมีน้ำมันเอาไว้ผัดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ จากนั้นก็จะเอาหอมนะคะ เอาหอมลงไปผัดให้หอมๆก่อนนะคะ พอหอมเขาเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะใส่เครื่องในไก่ลงไปผัดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะให้เครื่องในไก่เขาสุกก่อนนะคะ จากนั้นเราจะมาปรุงรสกันเลยนะคะ จะใส่เต้าเจี้ยวนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ จะเป็นน้ำตาลนะคะ นี่เป็นน้ำตาลทราย ผัดขิงนี่ก็จะออกรสหวานนิดนึงนะคะ หอมเต้าเจี้ยวมาก จากนั้นก็จะใส่ ใส่ขิงนะคะ แล้วก็เห็ดหูหนู เราก็จะให้เห็ดหูหนูกับขิงเขาสุกนะคะ เดี๋ยวพี่หอมจะชิมนิดนึงนะ เพราะว่าใส่ทั้งเต้าเจี้ยวซีอิ๊วขาวนะคะ ว่า เขาจะเค็มไหม เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ ผัดขิงนี่ต้องให้ออกรสหวานนิดนึง หวานนำเลยนะคะ เราก็จะใส่ใส่ต้นหอมเป็นอันดับสุดท้ายนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปแล้วก็คนนะคะ ปิดไฟได้แล้วค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ ผัดขิงเครื่องในไก่นะคะ เรามาตักเสิร์ฟกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดขิงเครื่องในไก่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ